โอ้ย คุณยายไปกินข้าวบ่ ฮะ บ่อยู่เลยเนาะ อยู่บ้านกินข้าวเทื่ออยู่บ้าน ฮะ เออ โอ้ <laughs> โอ้ มาวัดได้บุญหลาย ได้กินข้าวเทื่อเดียว มาวัดกิน โอ้ ได้ละหลายเนาะ ก่อน เออ มันย่อยบ่ดีเด้ ก่อนนอนอีกเทื่อนึงเนาะ มาวัดแล้วไปลงเด้อ ได้ยิน มาวัดสิกินน้ำนอนเลย ห้ามไปลงเลย มา โอ้ เทศน์มาหลายมื้อแล้ว เสียงจำเทศน์ได้แน่บ่ล่ะ บ่ได้รับฟังหลายมื้อละ จำบ่ดีได้ยินบ่ ห้ามงอนอน อ่ะ ฟังเทศน์ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิงอนอนเลย
ก็เตรียมตัว พรหมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กัตอัญชลี อธิวรัง อายาจถะ สันติถะ สัตตาปรัสสะกะสาติกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะจัง
อ่ะ ตั้งใจฟังเด้อ
เหมือนเทวดาประจำบ้าน เพิ่นว่า บิดามารดานี่เนาะ เหมือนพระพรหมประจำบ้านนะ พระพรหมนี่มีเมตตาอารี มีเมตตาคิดอยากให้ลูกอยู่เป็นสุข กรุณาความสงสาร คันลูกตกทุกข์ได้ยากก็คิดอยากจะช่วยให้ลูกพ้นทุกข์ มุทิตา คันลูกได้ดีแล้วก็พลอยยินดี เพิ่นว่า พลอยยินดีนำลูก อุเบกขา เมื่อลูกได้ดีแล้วก็วางเฉย แต่ว่ามองโดยพร้อม มองโดยความเมตตาที่จะช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ก็คือบิดามารดาของเฮานั่นเอง เอา คุณเพิ่นมันหลายจั่งซั้นล่ะ นี่เรียกว่าบิดามารดานี่เหมือนพระอรหันต์ประจำบ้าน ว่าพระอรหันต์นี่ก็คือพระอรหันต์ประจำ อรหันต์ของโลกซั่นล่ะ อรหันต์นี่เพิ่นสิมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีกรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีมุทิตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีอุเบกขาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ส่วนพ่อกับแม่นี่ก็คิดตั้งแต่เมตตา ต่อลูกเจ้าของ เหมือนพระอรหันต์เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีกรุณา ที่จะช่วยให้โลกให้ลูกพ้นทุกข์อยู่ตลอดเวลาสนะบ่ได้คิดอิจฉาบ่ได้คิดพยาบาทบ่ได้คิดมุ่งร้าย นี่ก็ว่าเป็นจิตอรหันต์สำหรับลูกเจ้าของสนะ เขาเรียกว่าอรหันต์ประจำบ้าน มี มุทิตาเมื่อลูกได้ดีก็คิดยินดีกับลูก ลูกเป็นผู้ใดดิบได้ดีเป็นฟังเป็นฟ้า ส่วนบิดามารดาก็มีแต่ความพ่อยินดีส่งเสริม บ่อิจฉาบ่พยาบาทบ่คิดมุ่งร้ายกับลูกทั้งหลาย เป็นคนใจดีต่อลูกชนะ นี่ก็บุญคุณก็หลายจันละ หรือมีอุเบกขาจันละ เมื่อลูก ได้ดีแล้ว ก็ เป็นคนอยู่โดยอุเบกขานะเป็นลูกเป็นได้ดิบได้ดีเป็นลูกมามีดีได้พ่อแม่ก็อุเบกขา มีความสุขนำลูกสนะ นี่ก็ว่าพระอรหันต์เป็นฉันพระอรหันต์ประจำบ้าน อันพระอรหันต์ที่เป็นตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ประจำโลกนะ ผู้ใดได้อุปถากประถมบัดนี้ บิดามารดาเหมือนอุปถากประถมพระอรหันต์ประจำบ้านเพิ่นว่า อาหุนโยเป็นสมควรแก่สักการะที่ เขานำมาบูชา ลูกทั้งหลายที่ควรจะบูชา โดย ข้าวโดยน้ำโดยเครื่องนุ่งห่มทั้งหลาย แก่บิดามารดาเพิ่นว่าเป็นสมควรแก่ลูกที่เอาของ มาสักการะบูชาเพิ่นว่า สมควรแก่ลูกเสียไปบูชาปาหุนโยเป็นสมควรแก่ สักการะ ที่ลูกจัดไว้ต้อนรับเพิ่นนะ ลูกนี่ แม่นี่สมควรแก่ สักการะที่ลูกนำมามาให้มาอุปถากประถม สิได้บุญหลายนะ ผู้ใดได้ อุปถากประถมบิดามารดาซ้ำอุปถากประถมพระอรหันต์ ประจำบ้านฉันแนวเอาเฮาเป็นลูกก็ทำนี้ทักขิณโยเป็นสมควรแก่ทักขิณา ทั้งหลายที่ลูกนำมา ให้นำมาบูชานำแล้วก็ อัญชลีกรณีโยเป็นสมควรจะ สักการะ ควรกราบควรไหว้ฉันนะ ลูกทั้งหลายควรกราบควรไหว้เอาบุญเพราะว่าเป็นอรหันต์ประจำบ้านนะ ผู้ใดกราบผู้ใดไหว้บิดามารดานี่จิตใจก็เยือกเย็น ผู้ใดไป บ่เคารพบ่สักการะบ่อุปถากปถัมภ์ บ่ทำบุญ กับผู้เฒ่าจังซี่นะ คือว่าบ่ตอบบุญแทนคุณสินะเอาเฮาอยากได้บุญหลายเฮาก็อุปถากปถัมภ์เพิ่นว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานังเพิ่นว่า เอตมังคลมุตตมังเพิ่นว่าบุคคลผู้ใดอยากได้บุญหลาย อุปถากบิดามารดาให้อยู่เป็นสุขนะ มินบิดามารดาก็มีคุณต่อเฮาจันนะเพิ่นเลี้ยงลูกมาพาลูกใหญ่ ต่อมาลูกก็ต้องตอบบุญแทนคุณจันนะ เฮาจะต้องเลี้ยงเพิ่นตอบจันนะคือผู้เฒ่าจันนะ ผู้เฒ่านี่เฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ได้เมื่อยหลายจันนะ สมควรลูกสิอุปถากอุปถัมภ์ตอบบุญแทนคุณท่านเอาบุญ คันบ่ตอบบุญแทนคุณเขาเรียกว่าเป็นหนี้บุญคุณ หนี้บุญคุณนี่ถูกหลายตัว คือกันกับลูกนี่ลูกนี่บ่ค่อยตอบบุญแทนคุณคือมา กินเหงื่อกินแห้งเพิ่นจนว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แล้ว ก็บ่เคยว่าสิตอบบุญแทนคุณเพิ่นก็เรียกว่า มากิน เหงื่อกินแห้งเพิ่นซื่อๆสุดท้ายเพิ่นก็ เฒ่าซาแลแก่ซาลามาเฮาก็บ่เคยรับใช้เพิ่นจักเทื่อ ตั้งแต่น้อยเนี่ย เฮาเพิ่นเลี้ยงเฮาบ่เพิ่นก็ ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ข้าวให้น้ำให้โภชนะอาหารให้เครื่องแต่งตัวสารพัด ให้การศึกษา กับพ่อแม่นั่นเองเป็น ผู้อุปถัมภ์ปถัมภ์เฮาจังนะแต่ลำพังเฮานี่มันก็หากินบ่ได้แล้วมันยังเป็นเด็กอยู่ซั่นนะ บัดเพิ่นเลี้ยงเฮาเพิ่นก็ใหญ่ เป็นเฒ่าเป็นนั่งมีความรู้มีวิชาอาคมก็ย้อนพ่อแม่ส่งเสริมซั่นนะ บัดนั้นบัดนี้เพิ่นนั่นแล้วก็เฒ่าที่บัดนี้ ผู้เฒ่าเนี่ยบัดนี้ เด็กในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ผู้ใหญ่ในวันนี้จะเป็นผู้เฒ่าในวันหน้าบัดนี้ เฒ่าซะแหละผู้เฒ่าในวันนี้จะเป็นผีในวันหน้านั่นนะไล่กันไปได้บัดนี้มันจะอยู่ปกติเด้ เฮานี่ ผู้เฒ่าในวันนี้ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็เริ่มเป็นผู้เฒ่า นั่นแหละเป็นผู้เฒ่าในวันหน้า เฮาก็เฒ่าหลายแล้วล่ะเฒ่าเนอะประมาณคนแก่คนเฒ่าในวันนี้ ท่านก็อยู่อีกไม่นานท่านก็จงเป็นผีในวันหน้ามันจะว่า เฮาก็เลยเฮ็ดเอาบุญนั่นนะผู้เฒ่าอยู่บ่ดนดอก ท่านได้เฒ่าเขาก็คักละ มีแต่เมื่อยกับโซ่ทนแล้ว ก็ทำบุญเอาตอนนี้แหละตอนผู้เฒ่า หมดเหือหมดแห้งนี่นะ ผู้เฒ่าเฮาก็เลยอุ่นอกอุ่นใจคันได้ลูกอุปถากประถมล่ะ จิตใจก็ดี บ่เสียที่ที่เลี้ยงลูกมา ได้ลูกดีลูกแก้วลูกแหวนลูก รู้จักตอบบุญแทนคุณลูกก็ได้บุญพ่อแม่ก็ได้บุญนำลูกนะ ลูกดีพ่อแม่ก็ดีใจนำอันลูกชั่วพ่อแม่ก็จะเศร้าโศกโศกาพิไรลำพันนำมันเป็นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเฮาก็จึงได้ หันหน้าเข้ามา ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกับพ่อกับแม่เฮาได้บุญหลาย คนบ่ทำบุญกับพ่อกับแม่นี่ก็ สิเป็นหนี้บุญคุณเป็นบาปนะ อยู่ไปจังได๋ก็บ่มีความสุขดอกเพราะเจ้าของบ่ได้ทำบุญบ่ได้ตอบบุญแทนคุณผู้เฒ่า ผู้ใดมีพ่อมีแม่ก็เอามาตอบบุญแทนคุณให้ข้าวให้น้ำกราบไหว้ นั่นแล้วเคารพเพิ่น อย่าสิเฮ็ดให้เพิ่นเนี่ยเสียใจซะนะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ตั้งตนเป็น พระ อรหันต์ประจำบ้านเด้ล่ะเป็นพระพรหมประจำบ้านเด้ เป็นคนใจดีต่อลูกสินะ ผู้เฒ่านั่น เขายกฐานะเป็นพระอรหันต์ก็เฮ็ดคือพระอรหันต์เด้ อย่าสิโลภอย่าสิโกรธแล้วอรหันต์ซุมนี่ก็ได้ ไปด่าลูกด่าหลาน สาปแช่งหลานมันเป็นอรหันต์เนี่ยอรหันต์ใส่สิปล่อยเป็นนะ อรหันต์ซุมนี่มันเชื่อบ่ได้เสียได้ล่ะ ผิดใจน้อยเดียวก็ปล่อยประดานข่าวบัดนี้ว้าย ลูกก็จน บ่อยากมาอุปถากก็มีเด้ เฮาเป็นพ่อเป็นแม่ตั้งตนอยู่ในฐานะเป็นพระพรหมของลูก ตั้งอยู่ในฐานะเป็นอรหันต์ของลูกตั้งอยู่ในฐานะเป็นเทวดาประจำบ้านของลูกใช่ไหม นั่นแล้วเป็นเทวดาแล้วเป็นพระพรหมแล้วเป็นที่ปรึกษาเป็นประธานไปซื่อๆแต่ว่าพ่อแม่นั้นหมดแล้วล่ะหมดเหือหมดแห้งหมดความทรงจำ ลืมก็เก่งบัดอรหันต์ซุมนี้ เว้าไปก็ลืมหันเว้านี่ทิมนี่แต่ลูกอย่าไปถือสานะอย่าไปถือสาถือว่าเฮาก็สิเฒ่าคือเพิ่น แต่ว่าผู้เฒ่าเฮาก็ทำใจดีๆได้เฮ็ดคือพระอรหันต์นี่ อย่าสิเป็นคนโลภอย่าสิเป็นคนโกรธอย่าสิเป็นคนหลงให้อยู่เที่ยงๆสั้นๆจังซั่นล่ะ ลูกที่ดีก็ตอบบุญแทนคุณบัดนี้เขาก็กราบลงเขาก็ไหว้ลงเขาก็ เฮ็ดเขาก็เป็นแต่เขาได้บุญเด้เฮ็ดเป็นแต่ ลูกได้บุญเด้ นั่นแหล้ว บ่เป็นแต่ได้บุญเขาก็ปล่อยถิ่มแล้ว อรหันต์ผีบ้าจังได๋ <laughs> บอกยากสอนยากก็สิว่าแหละ พ่อแม่บ่ทำตนบ่ดีกับลูกลูกเขาก็ รำคาญ จะมันนานตายเท่านี้เพราะว่านั่นไปนั่นมาสิกูไปใส่แล้วติว่า จักแล้วเขาว่าก็สิว่ามาภาษาก็สิบ่คือนะเขาก็เลยเว้ารวยหน้ารวยหลัง ก็พอเฮาก็บ่ดีคือกันจั่นล่ะเฮาทำตนดีๆแต่ที่แน่ๆก็คือลูกเนี่ยต้องปฏิบัติเด้มันท่านสิขี้ร้ายปานใดก็ตามแล้วก็เฮ็ดเอาบุญซื่อๆนั่นแหละลูกเฮาก็สิเฮ็ดกับเฮา คันเฮาบ่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกับพ่อกับแม่ ลูกเฮานั่น ก็สิเฮ็ดกับเฮาฮ้ายกว่านี้ซั่นนะ คือกันกับคนนะบ่เคยเฮ็ดดีกับพ่อกับแม่ ไปได้มีครอบครัวบัดนี้ได้ลูกหญิงลูกชาย ลูกหญิงลูกชายที่เฮาแสนรักแสนห่วงแสนเลี้ยงมันมาพามันใหญ่คิดต่อว่าสิได้เพิ่งมันบั้นปลายมันก็ปล่อยเฮาถิ่มอีกเด้ เป็นหยังมันเป็นกรรมโมนาวสติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ทำสิ่งใดทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเพิ่นว่า เอาเฮาก็จะสิอันนี้คิดหลายแล้วหมดแต่เฮาก็ คันเฮาเฮ็ดไว้ กับพ่อกับแม่ลูกมันก็เห็น เฮาเฮ็ดกับ ปู่กับย่ามันก็สิจำไว้สินะ คันเฮาเฮ็ดบ่ดีกับปู่กับพ่อกับแม่ไว้ลูกเฮามันก็ได้ตัวอย่างมันก็เฮ็ดกับเฮาอีก เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนซั่นนะ เฮาก็เลยตกทุกข์ได้ยากซั่นนะ เอาเฮ็ดเอาบุญน่ะแน่ๆผู้ใดได้อุปถากบิดามารดาให้อยู่เป็นสุขเอตมังคลมุตตมังบุคคลนั้นย่อมได้มีความสุขในปัจจุบัน ตายไปก็สิได้ไปสวรรค์เพิ่นว่า เอาเฮาก็เฮ็ดแล้วนี่ก็จังนึงนั่นแหละตอบบุญแทนคุณ ตอบบุญแทนคุณตัวที่สองบัดนี้ ลูกต้องแนะนำพ่อแม่สิเนี่ย พ่อแม่บ่หันได้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลก็แนะนำพ่อแม่ตานีเหนียวแน่นนี่ก็ให้พ่อแม่รู้จักให้กินให้ทานบัดนี้ อันนี้เขาว่าตอบบุญแทนคุณแบบเป็นธรรมบัดนี้ ตอบบุญแทนคุณเนี่ยเป็นธรรมเนี่ย ให้พ่อแม่นี่ ให้โอกาสพ่อแม่เข้าวัดฟังธรรมจำศีลเนี่ย เป็น ให้โอกาสเพิ่นให้เพิ่นพักผ่อนตอนไว้ เฒ่าสินะ เอาพ่อเด้อ พ่อเจ้าอยู่บ้านแม่เจ้าอยู่บ้านให้ทานเด้อแม่เด้ออาหารก็สิแต่งไว้ให้ ว่าไปจังซี่นะเฮ็ดให้ผู้เฒ่าได้บุญวันพระไปจำศีลเด้อละพ่อเด้อแม่เด้อว่าซั่น ผู้ใดเว้าจังซี่ให้พ่อแม่ได้เฮ็ดนำนี่เขาว่าโปรดได้บุญหลาย ได้บุญ ได้ไปสวรรค์พ่อแม่กันเฮ็ดจังซี่เพราะมัน พ่อแม่ บ่ทันรู้จักหยังนะก็โปรดจังซี่ผู้เป็นลูกมันโปรดจังซี่ทั้งเทื่อก็พ่อแม่เฮาเมาตั้งแต่หาอยู่หากิน บ่ได้กินบ่ได้ทานบ่ได้ มีศีลมีธรรมตายไปแล้วสิตกนรกเพิ่นว่า อันผู้ใดโปรดพ่อแม่ได้จังซี่นะโอ้ยมีความสุข พ่อแม่นั่นก็สิได้เขาเอิ้นว่าโปรดพ่อโปรดแม่สินะนี่อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองโอ้อย่างที่สาม ลูกมาบวชบัดนี้ให้ลูกมาบวชตอบบุญแทนคุณ ผู้ใดได้มาบวช ให้พ่อแม่นี่ปลื้มปิติยินดีปราโมทย์ซั่นนะ บวชแล้วเฮ็ดจังไดบวชแล้วก็พ่อแม่ก็ ได้ศรัทธาเฮาซั่นนะ เฮาก็ จูงพ่อจูงแม่บัดนี้เข้าวัดเข้าว่าซั่นแหละจูงพ่อจูงแม่เข้าหาสายศีลสายธรรมให้ได้กินได้ทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซั่นนะ อันมีลูกมาบวชพ่อแม่ก็พ่อย อยากกินอยากทานอยากเข้าวัดฟังธรรมจำศีลคือลูกจูงบ่มันตายแล้วจังจูงเด้ ซุ่มหนึ่งก็บัดตายแล้วจัง เอาด้ายผูกหัวโลงแล้วบวช2 ชั่วโมงนี่จูงมาทั้งปราสาทนี่เปิดธรณีกันแสง แลๆมานำนะ เราบ่จักภาษาได้นะ เราดับสนิทแล้วได้นั่น จูงแนวนั้นบ่ได้บุญ จูงตั้งแต่บ่ทันตายนี่นะคือซุ่มมอมเพิ่นจูงเพิ่นจูง คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเข้าวัดตัว พ่อแม่เพิ่นก็ว่าลูกโตมาบวชก็เลยมาจำศีลนำเขาซั่นนะมากินมาทาน บ่ได้บุญเด้หั่น ซุมบ่มีลูกก็มาอยู่ดอกว่าแต่ว่าคันผู้ใด คันลูกมาบวชนำมันคิดพิเศษหรือพ่อกับแม่นี่ก็ได้ คือทอดดีใจนำลูกว่าลูกเจ้าของได้ บวชได้มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม พ่อแม่ก็คือ อยากปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมนำลูกจังซี่นะวันเพ็ญก็ได้ วันเพ็ญวันพระมาเข้าวัดฟังธรรมจำศีล อันแนว นี่เขาเอิ้นว่าโปรด พ่อแม่ได้บุญจังซี่นะซุ่มบ่มีลูกอยู่วัดบ่ได้บวชก็อาศัยลูกผู้อื่นเนี่ยนะอาศัยครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำสั่งสอน เฮาจำเป็นจะต้องไปเฮ็ดนำเพิ่น ได้เข้าได้ให้ทานได้รักษาศีลเจริญภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมไป เป็นบรรยากาศนะ บรรยากาศของการได้บุญช่วงสุดท้ายนะ ผู้ใดโปรดพ่อแม่ได้จังซี่ก็ได้บุญหลายแล้ว ผู้เฒ่านะต้องให้โปรด ให้ได้ทำบุญนะให้ทำบุญให้ได้ เฮ็ดให้ผู้เฒ่าได้บุญบาดตายโอ้บาดใกล้สิตายนะ ตายไปแล้วก็บ่ มันก็บ่ได้บุญไปนำเด้ สิไป เอิ้นผู้เฒ่าไปเฮ็ดเวียกซอยจนข้างเนินหมดนั่น ตายไปแล้วเป็นผีเปรตเด้นะมันธรรมดาเด้ เอา ซุ่มพ่อแม่ก็ปล่อยวางจังซั่นล่ะ อย่าสิไปโลภไปโกรธไปหลงหลายให้เป็นคนทำใจดีๆพุทโธพุทโธช่วงสุดท้ายของเฮา เฮาก็จะต้องสิได้ย้ายไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าแล้ว อีหยังก็ตามก็ เฮาไปนำบ่ได้ทรัพย์สมบัติพัสถานบ้านช่องเงินทองไหลหน้าที่ดินทั้งหลาย จำเป็นจะต้อง ทิ้งไว้ในโลก ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายที่ละโลกนี้ไปแล้ว เอาหาบุญไปข้างหน้านำพ่อแม่นี่ก็ได้ นะ ให้ลูกเป็นผู้เฮ็ดเวียกแทนปุตตะแปลว่าเป็นผู้ทำหน้าที่แทนของพ่อของแม่ เป็นผู้หาเงินหาทองหาข้าวหาของ แล้วเพื่อจะเอามาตอบบุญแทนคุณพ่อแม่นะว่าเขาคิดไปจังซั่นนะ อันผู้ใดคิดได้จังซี่ก็ดีเด้อ เอาใจดีๆหมดแต่เฮาให้พากันตอบบุญแทนคุณเขาว่าวันพ่อวันแม่แห่งชาติ วันพ่อวันแม่แห่งชาติ จำเป็นจะต้องทำบุญนะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะแต่มื้อนี้มันจัดเป็นวันสำคัญ ทาง โลกเขา ก็ เพิ่นก็จัดให้มีจังซั่นล่ะเป็นวันหนึ่งวันพ่อบ้างวันแม่บ้างวัน สำคัญสำคัญเขาก็ว่ากันไปเพื่อกระตุ้นให้ลูกหลานนี่ระลึกถึงบุญคุณซั่นล่ะใจก็ดีไง เอามื้อนี้เด้ออาตมาก็สมโมนีถามาเห็นทุกคนใจเวลาขอญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกคน จงหายจากเคราะห์จากโศกจากโรคจากภัยจากพยันตรายทั้งปวงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลให้สมบูรณ์พูนผลทุกประการเทอญ
โอ้เทศวันแม่ เทศม่วนตัวละเนาะ ฟังเทศแล้วก็พากันนำไปปฏิบัติเด้อ เงียบบ่เสียงเนาะ เออ <laughs> นะมื้อนี้ก็สลอดเวลาเนาะ